เธอเคยบอกรัก รักฉันเพียงเท่านั้นคำโกหกเหล่านั้นจะเอามันมาใช้ทำ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ เพราะว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าชอบเพลงสไตล์นี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือเทอร์โบเขียนเนื้อมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีความหมายรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ฟังแล้วติดหู ก็เลยอยากมีส่วนร่วมในเพลงนี้ค่ะ ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารัก เห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย
คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้นมันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 
อยากเอาท่อนท่อนตอนจบ คนจะได้อยากไปฟังเพลงอะท่อนตอนจบร้องไงนะ อ๋อ อังไง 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 ก็สามารถติดตามชม เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงน้ำลายได้นะคะ ในทุกสตรีมมิ่งเลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพลงเยอะๆด้วยนะคะ
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี